สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัว 7 ที่นั่งแบรนด์ฮิต Toyota Fortuner นั่นเองสำหรับตัวรถคันนี้เขาได้เป็นตัวรุ่นท็อป ขับ 2 โฉมหน้ายักษ์ ในงบราคาพิเศษเพียงแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถไปใช้งานสักคันหนึ่งไม่ควรพลาดคันนี้ค่ะ รถจะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัว 7 ที่นั่งรุ่นยอดฮิตอย่างตัว Toyota Fortuner สำหรับคันนี้ได้เป็นตัวเครื่อง 3,000 ขับ 2 รถปี 2009 เกียร์ออโต้อีกด้วย ตัวรถนะคะ สีบรอนซ์เทาสภาพสวยสภาพดี ดูแลรักษาง่ายมากๆค่ะ และที่สำคัญวันนี้จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้มากๆ จากราคาหน้าป้ายปกติของเขาตั้งอยู่ที่ 519,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ 438,000 บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆนะคะ คนไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวไปใช้งานสักคันหนึ่งไม่ควรพลาดสำหรับตัวคันนี้เลย และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าค่ะสำหรับตัวคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวโฉมหน้ายักษ์มาแล้วเรียบร้อยกระจังด้านหน้า 2 ชั้น มาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์ VN Turbo ค่ะกรอบโคมไฟหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีอาการแตกหรือว่าอาการร้าว มาพร้อมกับตัวเลนส์ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ และสำหรับตัวด้านล่างกันชนนี้ก็มาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอก ซึ่งคันนี้เขามีมาให้กันถึงคู่หน้า และตัวสีของกันชนก็สภาพดีไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุค่ะ ด้านข้างตัวรถของเขาสีบรอนซ์เทาสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้มหรือการเกิดอุบัติเหตุชนหนัก ตัวล้อแม็กของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวล้อแม็กเดิมมาจากโรงงาน toyota ล้อแม็กสภาพดีไม่มีอาการคดหรือว่าการดุ้ง ซีรีส์ยางของเขานะคะได้ใช้เป็นตัว 265/65 ขอบ 17 นั่นเองสำหรับตัวบันไดด้านข้างตัวรถนี้ก็มาพร้อมกับตัวบันไดที่ติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงาน สามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ สำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะ ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือว่าการพ่นซีลการพ่นซอก ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ และสำหรับตัวภายในตัวรถของคันนี้เขาได้เป็นตัวภายในสีทูโทน ภายในสีเทาตัดกับตัวสีเบจคอนโซลสภาพดี มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยคันนี้แอร์แบ็กมีมาให้กันถึงคู่หน้า และสำหรับตัวคอนโซลกลางนะคะ ตกแต่งไว้ด้วยตัวลายไม้สีอ่อน ได้เป็นตัวออปชั่นเดิมจากโรงงาน ฟัง AM FM วิทยุ MP3 ได้ ตัวแอร์ได้ใช้เป็นตัวแอร์แบบออโต้มาพร้อมกับตัวจอแสดงผลแบบดิจิตอลค่ะ สำหรับตัวเกียร์ของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเกียร์ออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันได ขับขี่ง่ายขับขี่สนุก พี่ๆผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้ คันนี้นะคะใช้เดินทางไกลเดินทางออกต่างจังหวัดบอกได้เลยว่าสบายมากๆ ตัวเบาะของเขาได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจทั้งหมด 3 แถวตอนไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดสามารถใช้งานได้จริงค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้กันบ้าง ด้านท้ายตัวรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านบน เขามีการติดตั้งเป็นตัวราวหลังคามาให้แล้วเรียบร้อยสามารถนำไปติดตั้งแร็คได้ค่ะ และสำหรับตัวด้านท้ายด้านบนนี้ก็มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ ซึ่งมีเป็นตัวไฟเบรกดวงที่3มาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับตัวด้านกระจกท้ายก็ได้เป็นตัวกระจกแบบไร้ฝ้ากระจกทุกบานก็จะเป็นของโรงงาน Toyota มาตรงรุ่นนั่นเอง สำหรับไฟท้ายของเขานะคะ สภาพสวยสภาพดีไม่มีอาการแตกหรือว่าอาการร้าว และด้านล่างกันชนของคันนี้ก็ยังมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ถึง 2 ตำแหน่ง ซีลซอกด้านท้ายของตัวรถเดี๋ยวเรามาชมกันต่อค่ะ ซอกด้านท้ายสภาพสวยสภาพดีสติกเกอร์เหรียญบาทรอยเม็ดอาร์คไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นซีลการพ่นซอก หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือร่องรอยของการถอดเปลี่ยนบานประตูมาสำหรับตัวภายในตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์ราวทั้งหมด 3 แถวตอน เพดานด้านในสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของรอยยัน ไม่มีคราบรอยน้ำรั่ว และได้เป็นตัวเบาะ 3 แถวที่สภาพดีมากๆ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดค่ะ ตัวเบาะแถวตอนที่ 3 นะคะ เขาสามารถพับขึ้นด้านข้างเป็นสไตล์ Fortuner ตามรูปภาพนี้เลย เวลาเราพับขึ้นไปแล้ว ตรงนี้ก็จะมีเป็นตัวที่เก็บสัมภาระให้เราค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ อันนี้ขนาดเรายังไม่ได้พับก็สามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ ๆ ได้ค่ะ พรมพื้นรถเดิมๆจากโรงงานทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถอด หรือร่องรอยของการฉีกขาด ตัวสีด้านข้างฝั่งคนขับเส้นสายลายสปอร์ตต่างๆ ยังอยู่ครบอีกด้วย และสำหรับตัวเบ้าจับประตูของเขานะคะ ได้เป็นตัวสีโครเมียม ด้านหลังตรงนี้ลูกค้าเก่าใส่เป็นตัวแผ่นกันรอยมาให้แล้วตรงรุ่นของ Fortuner เลยค่ะ และสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนขับ หัวน็อตสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์บอกลมยาง ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นตัวรอยตอก Toyota มาอีกด้วยค่ะ และสำหรับตัวด้านบนของตัวรถคันนี้รอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการตอกหรือการทำมาใหม่ หัวน็อตด้านข้างประตูไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการถอดหรือการเปลี่ยนบานประตูมา แผงด้านข้างคันนี้เขาก็ตกแต่งไปด้วยตัวลายไม้เช่นเดียวกับคอนโซลกลาง มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อก และสำหรับตัวกระจกมองข้างคันนี้ได้ใช้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้า และพับเก็บแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ ตัวพวงมาลัยของเขานะคะ สภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าร่องรอยของการถูมือ ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันมาแล้วเรียบร้อยสำหรับตัวด้านซ้ายมือเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด ฝั่งขวามือก็จะมีเป็นตัวระบบ cruise control มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดินทางออกต่างจังหวัดสามารถใช้ตัวนี้ได้ บอกได้เลยว่าช่วยผ่อนแรงเราไปได้เยอะมากๆค่ะ และตัวเบาะฝั่งคนขับนี้ก็สภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด และที่สำคัญได้เป็นตัวเบาะแบบปรับไฟฟ้ามาถึง 8 ทิศทางกันอีกด้วยนั่นเอง สำหรับตัวภายในตัวรถออปชั่นก็ถือว่ามีมาให้ครบมากๆค่ะ เดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆมาชมห้องเครื่องของตัวรถคันนี้กันต่อว่าสภาพจะสวยขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้เขาได้เป็นตัวเครื่องยนต์สภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน ได้เป็นตัว 3.0 ลิตรขับ 2 พี่ๆไม่ควรพลาดค่ะ คันนี้รถสวยจริงๆซีลโซ่ด้านข้างต่างๆ ตัวรอยไม้กวาด สติกเกอร์มอกแผ่นเพจหัวหมุดเดิมไม่มีร่องรอยการแกะหรือการย้ายแผ่นเพจมา คานด้านหน้าสภาพสวยสภาพดี สติกเกอร์เหรียญบาท เลขตอกนัมเบอร์เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ และที่สำคัญคันนี้เข้ามาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ ABS ค่ะ ตัวฝากระโปรงหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงาน สติกเกอร์เหรียญบาท รอยตอก toyota รอยเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ หรือการถอดเปลี่ยนฝากระโปรงหน้า คันนี้ได้เป็นตัวรถเดิมๆออปชั่นครบๆน่าใช้งาน รุ่นท็อปขับ 2 ในงบราคาพิเศษเพียง 438,000 บาทเท่านั้น พี่ๆ คนไหนที่สนใจหรือว่าตามหาอยู่ รีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ 0886059138 หรือ @CAR988 เมียด้านหน้าค่ะ และหากพี่ๆ คนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ